อยากจะให้พวกเราเป็นก็คือ เป็นเด็กดีนะคะคำว่าเด็กดีนั้น มันมีความหมายมากมายนะคะ ไม่จำเป็นต้องเป็นเด็กที่เรียนเก่งที่สุดก็ได้นะคะ ไม่จำเป็นต้องเป็นเด็กที่ทำดีที่สุดเลยก็ได้ แต่คำว่าดีที่ครูต้องการก็คือ การที่เราไม่ทำให้ใครคนอื่นเดือดร้อนไม่ว่าจะเป็นตัวเราเองเดือดร้อน คนที่เรารักเป็นคนดีนะคะ เราคิดว่าเราทำได้ไหมคะ
ได้ไหมครับ
ตอบเป็นกำลังใจให้กับครูหน่อยทำได้ไหมคะ
ได้ครับ
ได้ไหมคะ
ได้ครับ
ทำไมค่อยจังเลย
ได้ค่ะได้ครับขอพูดใหม่
ตอบดังๆลูก
เออ
คุณครูเชื่อนักเรียนว่าจะทำได้จริงไหม
ครูคิดว่าพวกเธอทำได้นะคะครูมีนิทานสั้น สอนใจพวกเราเรื่องหนึ่งฟังนะคะ
นั่งดีๆลูกนั่งดีตั้งใจฟังนิทาน
มีเด็กน้อยคนหนึ่งนะคะแกจะไปแล้วเนี่ย จะเจอแม่น้ำที่มีสัตว์อันตราย อาจจะข้ามไปไม่ได้ เส้นทางที่สองไปแล้วจะเจอหลุมไฟนะคะ อาจจะไปไม่ได้ เส้นทางที่สามไปแล้ว เป็นเหมือนถนนลาดยางเลยนะคะ ไปได้สบาย ทีนี้สี่เส้นทางนี้ ครูก็บอกเด็กน้อยคนนี้ว่า ให้ไปเส้นทางที่สี่นะ แต่เด็กคนนี้เขาไม่เชื่อ เขาบอกว่า หลุมไฟไปไม่ได้อีก กลับมาอีกเสียเวลาไปแล้วนะคะ ไปเส้นทางที่สามไปได้ไหมคะ เกือบจะได้แต่ไม่ได้มีฝนลงนะคะ ทีนี้เขาก็กลับมา เขาเลยจำเป็นต้องไปเส้นทางที่สี่เหมือนที่คุณครูบอก พอเขาไปเส้นทางที่สี่แล้ว ปรากฏว่าเขาไปถึงขุมทรัพย์นั้นโดยรวดเร็ว ถ้าเป็นตัวเธอ เธอจะเชื่อครูเลยไหมคุณครูนะคะ ก็ขอให้พวกเราเติบโตขึ้น เป็นคนดีของสังคมนะคะ ให้เธออยู่ตรงไหนก็ให้สังคมมีความสุข สุข ในทางที่ดี
เจ้าค่ะ หนึ่ง ขยันไปโรงเรียน สอง ขยันเรียนหนังสือ สาม ขยันทำการบ้าน สี่ ขยันช่วยพ่อแม่ทำงาน ห้า ไม่ยุ่งเกี่ยวกับสิ่งเสพติดทุกชนิดครับผม พูดเบาพูดเบาแสดงว่าเนี่ยตัวที่จะทำลายอนาคตของเธอในข้อสุดท้ายเนี่ยเอาไปข้อห้า ไม่ยุ่งเกี่ยวกับสิ่งเสพติดทุกชนิดครับ